ถุงไว้เด้อค่ะเพื่อมันล้นถังอยู่ในถุงเนี่ย เทในถัง
จับถุงให้
มือเดียว เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อเด้อ สอน
หนาวหนาวหนาว
งามจ้ะ โอ้ย อ่อนซ้อนจ้ะ เห็ดป่านี้ดงนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ กำเอากำเอาเลยจ้ะ ทำเวลาเราเด้อจ้ะ ฟ้ามัวแล้วจ้ะ จะหาทางกลับบ้านแล้วเด้อมืดจ้ะ มันเป็นละอองฝนเด้อ ไม่ใช่ว่ากล้องเราไม่ชัดจ้ะมันมืด อากาศมืดมากแล้วจ้ะ นี่ก็เต็มถังล้นถังใส่ถุง ถ้าล้นถังก็หกลงไปในถุงนั่นแหละจ้ะ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย กล้องมันสายมันเร็วก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางทีก็อาจจะลืมตัว ยกกล้องเร็วไปหน่อย ขายาวเฟ้ยเลย สอดมือเดียวยังไม่หมดเลยจ้ะ กำนึง เต็มกำเลย เยอะมาก เขาเยอะมาก ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ มีแต่อ่อนๆงามๆเลยพี่น้องเอ๋ย มาเด้อจ้า จะว่าไม่เรียก ไม่ได้เรียกนานแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหันซ้ายหันขวาอยู่เลาะ ถักเลาะกระต้านี่แหละ ตัวนึงจ้า นู่นจ้า ค่อยเดินไปเก็บไปเนาะ วางถุงวางถังยากแล้วจ้ะ มันเต็มมันก็คว่ำหน้าคว่ำหลัง นู่นจ้ะข้างล่างนู่นก็มี นู่นอยู่ในหนองนู่น เริ่มลมมาอีกแล้วจ้า มืดแล้วฝนจะตกอีกแล้วมั้งเนี่ย นี่จ้ะ นู่นค่ะทางดงทางดอนเลย ถังก็เต็ม ล้นถังไปใส่ถุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บมันเก็บมวนบ่เกินเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ ทำอะไรก็แซ่บไปหมดนี่นะ บอกตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาว่าจะทำแหนมเดี๋ยวต้องทำแหนมสักวันก่อนจ้ะ ทำแหนมเห็ด เลาะถุงเลาะถังนี่เต็มไปหมด เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเลยจ้ะ นู่นจ้ะข้างหลังก็พอมี นี่ จ้ะ งาม หิมะตกก็หมดสิทธิ์ ดีหิมะมาช้า พี่น้องเห็นดอกเห็ดไหม ยายสนอยู่ใกล้ๆยายสนเลยเห็น เนี่ยดอกเห็ดทั้งนั้นจ้ะ อุ้ยรอยคนเดินเหยียบ สงสัยเขาจะไม่เห็นนะจ๊ะ หรือสัตว์มันเหยียบก็ไม่รู้ เนี่ย เอาในตะลุกเนี่ย มันอยู่ในตะลุกอุ้ย ติดเถาวัลย์ เก็บรอคุณตามารับ นัดกับคุณตา เรามาลากยาวเลยจ้ะเด้อวันนี้ ให้คุณตามารับกี่โมงกี่โมงก็โทรบอกแกแล้วเลยจ้ะ ขางามงาม เสียงเหมือนคนเดินจ้ะ เหมือนถ้าเขาคุยกันเนี่ยหรือว่าหูแว่วนี่ อุ้ย สุดเอื้อม จำได้แล้วว่าโซนไหนมันงอก แต่บางที่อ่ะ มันไม่เคยขึ้นมันก็ขึ้นจ้ะ จะว่าแต่โซนนี้เคยงอกเคยขึ้น ก็ไม่ใช่พอไปโซนใหม่โอ้โหก็เพียบเลยจ้ะ ปีนี้ฝนมันดี เมื่อปีที่แล้วมาไม่เคยได้เก็บ ก็ได้เก็บ มันก็ขึ้นให้เก็บ ฝนมันดี ดูดิค่ะงามไหม เก็บก็เหลือไว้เขามั่งเนาะแล้วก็ว่ายายสนตาแตกมาเก็บหมด ขนาดเบอร์รี่เขายังดุเลย <laughs> ได้ยินเลย เก็บอยู่ป่านึงเขาไม่เห็นยายสนไงเขาเห็นแต่รถแต่เขาไม่เห็นคน เสียงเขาคุยกันเขาบอกว่ายายสนเก็บจนหมดป่าของเขา งามเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้ามืดอีกแล้ว แดดมาแป๊บนึงก็มืด ไม่เอาไปหมดเด้อดอกเล็กดอกน้อยเหลือไว้คนมาทีหลัง อ่อนมุกขบะเกระ อุ้ย ซ่อนหลาย จุปากไม่ได้พี่น้องเอ้ย เก็บหมดวันก็ลืมเหนื่อยนะ อยู่ในหลืบนี่ เนี่ย อยู่ในร่องนี่ ล้นถังล้นถุงไปแล้วจ้ะ อีกดอกนึงอยู่ใต้เปลือกไม้ สวัสดีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เก็บม่วนเก็บมันเก็บคักเก็บแน่ โอ้ย ถุงนี่ ถังนี่ก็ล้นมาใส่ถุงแล้วจ้ะ เอาถังใส่ถุงมาก็ล้นแล้ว หวัดดีทักทายเด้อ เห็นแต่มือแมบๆ พี่น้องเอ๋ย ลิ้นก็กัด ฟ้าก็มืด เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดอยู่ตรงนี้แหละ ลิ้นกัดหน้าผากลายหมดค่ะ ไปว่าใกล้ๆ เลย ทักทายเขานิดนึง เดี๋ยวไปเอาตรงนู้น เต็มไปหมดจ้ะ นี่ก็ดอนหนึ่ง นู่นดอนบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ้ะ ดูจ้ะ เป็นดงเป็นดอนไปหมด อุ้ย ตรงนี้ยิ่งแต่งาม ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวไล่ไปจากนี่เนาะ ไล่ไปจากตรงนี้ เนี่ย งามๆ เลย คุณภาพยังดีอยู่ หรือว่าลาตูเวียล่ะ หรือว่าลาตูเวียล่ะ บอกคุณภาพยังดีเด้อ อุ๊ย เอาตรงนี้ก่อน ดอกเล็กดอกน้อยเต็มไปหมดจ้ะ เปื่อยก็มี ดึงขึ้นมาไม่ขึ้น ได้แต่หัว จ้ะ เปลี่ยนขากล้องใหม่ อันตัวเก่ามันยาว มันจะส่ายอยู่เรื่อย อันนี้มีด้ามจับสั้นๆ จ้ะ บางทีก็ลืมตัวก็ขอโทษเด้อ เจอไหมคะเห็ด ฟ้าก็มืด ดูตัวพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเห็ด โพดให้โพดเหลือ นู่นจ้ะใช่ทั้งนั้น โอ้โห มีแต่เห็ด เดี๋ยวมาตั้งหลักเก็บจากตรงนี้เด้อ ว้าย จะหันไปทางไหนก่อน ซ้ายก็มีขวาก็มี เก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขึ้นรากเดี๋ยวเอา แยกฝังไว้เหมือนเดิม มันไม่มีคนถือกล้องให้มันก็อีกแบบนึงนะ งามๆจ้า นู่นน่ะ เป็นดอนไปเลย โว้ยโพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนให้อ่อนซ้อนขาด ถอนบ่ย่านเฮ็ดดับแนวบ่ยายสวนเลยแกนี่ ฝังไว้เหมือนเดิมลากเขา มาเอาเข้าบ้านดอกจ้ะ กลัวผิดกลัวถูก โอ้ยงามแท้ นู่นอีกจ้ะ Vaikka mukava kerran. Tosi paljon.
Tänä vuonna on enemmän kuin viime syksynä, tänä syksynä. Sieni tosi paljon. บอกเขาจักนิด บอกปีนี้เห็ดเยอะกว่าฤดูใบไม้ร่วงที่แล้ว จ้ะ ดอกใหญ่ๆ อวบเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่อนซ้อนให้อ่อนซ้อนคัด จ้ะ ตะวันมีแล้วจ้ะ มีแสงตะวัน มีอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวก็หายอีกแล้ว นู่นจะอีกดอนใหญ่หนึ่ง อุ้ย โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง หลายคักหลายแน่ นู่นน่ะ แล้วก็นู่นไปนู่นซาบลาบไปเลย เดี๋ยวไปเริ่มต้นมาจากตรงนู่นเนาะ อุ้ย งามแท้พ่อแม่พี่น้องจ้า หลายคักหลายแน่ เนี่ย เดี๋ยวเอาจากตรงนี้เนาะ นั่งจนจะไม่ได้ มันจะทับเห็ดจ้ะ ดอกเล็กดอกน้อย อุ้ย งามๆ อ่อนซ้อนหลาย ปุ่มเอาปุ่มเอาเลยพี่น้องเอ๋ย หยุมเอาหยุมเอาเลย สองดอกใหญ่ๆจ้ะ อุ๊ย ขาดอันนึง เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ ดอกอ้อๆนี่ ขางามๆเลย งามงาม อันนี้เอาไว้เขาโตก่อน อดซอนไหมพี่น้องเอ้ย ขนาดยายเก็บเองยายก็ยัง ออนซอนเอง มัน ทั้งสนุกทั้งมันน่ะ ดึงกิ่งไม้ออกมากี้ เดี๋ยวค่อยเลือกเอา ดอกใหญ่ๆ เห็ดป่านี่ดอกใหญ่เต็มที่ ดอกเล็กก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆ ให้เก็บหลายรุ่นจ้ะ ไปเอาถุงก่อนพี่น้อง เก็บกองไว้กองไว้ได้เมื่อกี้ เอาตรงถุงนี่ก็ยังไม่หมดอยู่ นี่จ้ะ เป็นกอๆอยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ อันนี้มันพุดอยู่ เห็ดได้หลายแท้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ยายก็เก็บจนอยากจะร้องแล้วแหละ มันหลายหลาย ปุ่มมาเลย เอาคุณตาโทรแล้ว โอ้ย อันนี้ยิ่งแต่อวบพี่น้อง ฮะ มันอยู่ในหลืบเนี่ย ขา กำแบบนี้นุ่มเต็มมือไหม เนี่ย เราขอวางไว้ก่อน ลืมมีดเด้อ ลืมมีดทำไมถึงลืม ไลฟ์สด กินข้าวเสร็จไลฟ์สดแล้วก็เดินมาเลย ไลฟ์สดมาเรื่อย ลืมเอามีด มีดเลยอยู่ในนู่น ที่กินข้าวนู่นจ้ะ กับถัง สามถังอยู่นู่น สองถังกับตะกร้าหนึ่ง อยู่ตรงนู่น ขากล้องก็ลืม มีดก็ลืม <laughs> ขนมผสมน้ำยาพี่น้องเอ้ย ดู นี่แหละถึงไม่กระเดือกไปด้วยจ้ะ เก็บไปด้วยกระเดือกไปด้วยไม่ไหวจ้ะซี่โครงหักแง นู่นเรากองไว้เต็ม เก็บไป เก็บกองไว้เดี๋ยวไปเก็บเอาทีหลัง เก็บใส่ถุงใส่ถังทีหลัง เก็บไปกระเดือกไปหนักๆอย่างกันนี่ เป็นเส้นเป็นเอ็นหมดแหละพี่น้อง นี่จ้ะไม่รู้ว่ากี่กอง งามๆขาเหลืองๆเลยจ้ะ อุ้ยงามหลาย งามห้ายงามขาดพี่น้องเอ้ย เห็ดป่านี่งามจริงๆจ้ะ เพราะว่าเขาโตเต็มที่ และอีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่โตเกินน่ะ ยังไม่ถึงกับขึ้นลา เอาไปตัดกับบ้านเนาะ ไม่มีมีดจ้ะ ลืมมีด มัวแต่ไลฟ์สดถือกล้องมาเลย ตอนนี้ก็งามๆ อุ้ย รากเขา อย่าเอาไปเลย ฝังไว้แถวนี้ โอ้ย อยากโยนใส่หม้อแกงจืดเด้ สุกี้ยากี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่านกินไปแล้วเด้อ นี่จ้ะ เก็บไปก็เจอไป จะเดินออกป่าแล้วก็ยังเจอ ป่ามันก็เปลี่ยวเปลี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่คนเดียวตอนนี้ จะออกไปทางไหนล่ะ ตะวันอยู่ทางไหนเอ่ย ป่านี่มันชุ่ม มัน เห็ดมันก็เลยขึ้นก่อนเขา อู้ จกเอาในตะลูกเด้อ หักเอาจ้ะ บิดเอา เอา เนี่ย โอ้ย หลายแท้ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย งัดเอาอยู่ใต้นี่ ใต้เบอร์รี่นี่ งามงาม ถุงนี่มันน้ำหนัก ถังมันหนักมากพี่น้อง โอ้ย ตีหอบเลยกว่าจะไปถึงทางรถ มันมีถังอยู่ในนั่นใบหนึ่ง เดี๋ยวจะเทใส่แล้วก็จะเอาแต่ถังเปล่า ยังจะไปต่ออีกเด้อ ทำไมถึงบอกไปต่อ คุณตายังไม่มารับค่ะ แบตเตอรี่โทรศัพท์หมด โทรบอกคุณตาว่า 5 โมงเย็นเด้อให้มารับ แล้วทีนี้มันยังไม่ 5 โมงเย็นค่ะ มันเต็มอันนี้ก่อน เดี๋ยวไปป่าเลาะๆทางรถตรงคุณตามารับเนาะจ้ะเนาะ ไปด้วยกันเด้อจ้ะ นู้นจะสัมภาระเรา อยู่ตรงนู้น กระเดือกมาจะถึงแล้วจ้ะ ห่อข้าวห่อน้ำอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ถึงบอกว่าลืมมีด นี่จ้ะ อันนี้ก็3ถัง2ถังกับ1ตะกร้า เดี๋ยวอันนี้จะเทใส่ถุงไว้ด้วยค่ะเพื่อมันล้นถังอยู่ในถุงเนี่ย เทในถังใส่ถุงก่อนเด้อ มาใครมาจับถุงให้ มือเดียว มือยิ่งไม่ดีอยู่ ว่ามีดอยู่ใต้ตูดถังหรือเปล่าสงสัย คงจะใช่จ้ะ อันนี้จะไม่สะอาดเด้อเพราะว่าไม่ได้เอามีดตัดจ้ะ ปกติปิดคลิปแล้วก็จะเอา มีดตัด มาให้สะอาดเลย อันนี้ก็ถังกว่าแล้วจ้ะ2ถังนู่นนะคะ เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อเด้อ กว่าคุณตาจะมารับ ห่อข้าวห่อน้ำมากินอยู่จ้ะ คุณตาห่อ ขนมปังกับไข่ แอปเปิ้ลแล้วก็ขนมปังเอาวางไว้ทั้งมดทั้งแมงแล้วมั้งเนี่ย มีแต่แมลงหวี่ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อชีวิตจริงไม่ได้อิงนิยายเด้อพี่น้อง เรื่องจริงของจริงใส่ถุงมือเก็บอยู่เด้อ ก็เลย ตัดแบบนี้นะ เหนื่อยก็พักเนาะ เอาน้ำมา3ขวดอยู่ เอาน้ำมา3ขวดอยู่ ขวดนี้หมดไปแล้ว ขวดนี้เหลือครึ่งขวดน้ำร้อนเด้อจ้ะเด้อถ้าไม่เอาน้ำอุ่นน้ำร้อนมากิน ไข้แตกเลยค่ะ ดู เก็บทั้งวันไม่มีแสงแดดมามีแสงแดดตอนไหน4 โมงเย็นจ้ะ เริ่มมีแสงแดดแล้วค่ะ มาตั้งแต่เช้าเห็นไหม เก็บไปเรื่อยๆ ถ้าจะเก็บไปกินเองเนี่ยเดินพรวดพรวดพรวดดึงเอาดึงเอาถอนเอาถอนเอาแป๊บเดียวก็เต็มถังจ้ะ เดี๋ยวนี้เราก็ทำคลิปมาด้วย ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมมันก็เลยช้านะคะเนาะ เหนื่อยๆมากินอะไรก็อร่อย นั่งทับเฮ็ดแบนเมื่อละมั้ง ไปได้อีกยกใหญ่นึงจ้ะ กินน้ำกินไอ้นี่แล้ว คุณตา ห่อไข่มาให้ด้วย มือก็ มาเด้อกินด้วยกัน อยู่บ้านกินของเธอเด้อกำลังหิว จะกินตำส้มเอาผักกันจองจิ้มเนาะ คือจี้อร่อยจ้ะ ไข่ก็แกะไม่ออก นี่ค่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ ค่อยถนัด ใช่ดอกปาดเอามันเหมือน <laughs> ไม่มันเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันได้เห็ดสะอาดไป เนื้อเด็ดเร็วดี เห็ดอะไรไม่รู้นี่ ไม่เอาดอกอันนั้น มันอยู่ใต้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เก็บวนเวียนอยู่แถวถุงแถวถังเรานี่แหละ อันนี้เราเก็บคลิปที่ผ่านๆมาเด้อค่ะเด้อฝากเข้าชมด้วยค่ะ